ทีนี้อยากจะถามถึงผลข้างเคียงดีกว่าค่ะพี่แนนค่ะว่าเราเนี่ยนะคะจะมีอาการอะไรบ้างเป็นอาการผลข้างเคียงปกติทั่วไปที่ไม่ใช่การแพ้ค่ะ
ค่ะ ค่ะผลข้างเคียงที่เราพบได้เช่นอาการเจ็บตึงบริเวณที่ฉีดนะคะ
ค่ะ
บางคนอาจจะมีไข้ต่ำๆแต่อาการเหล่านี้ไม่ต้องตกใจค่ะเพราะว่าจะเป็นได้ 2-3 วันหลังการฉีดหลังจากนั้นคนไข้จะดีขึ้นเอง
ค่ะ
บางคนอาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนบ้างนะคะเกิดคลื่นไส้อาเจียนนะคะประมาณ2ครั้งน่ะไม่เป็นไรหรอกแต่เกิดฉีดไปแล้วกลับบ้านนะคะในวันนั้นอาเจียนมากกว่า5ครั้งผิดปกติละ
อืม
ต้องรีบมาโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดนะคะ
ค่ะ
หรือว่าอาจจะมีอาการปวดศีรษะได้บ้างมีอาการอ่อนเพลียอันนี้เป็นผลข้างเคียงทั่วไป
ค่ะ จริงๆเวลาที่เราสังเกตอาการนะคะพี่แนนเหมือนที่พี่แนนบอกว่าปกติหลังฉีดปุ๊บเขาจะให้นั่งรอเนี่ยประมาณ30นาที
ค่ะ ใช่
ในการดูว่ามีอะไรรุนแรงไหม
ค่ะ
บางคนบอกกลับไปถึงบ้านรู้สึกว่าไม่มีแรงไป2วันอันนี้ถือว่าปกติไหมคะพี่แนน
ต้องดูว่าอ่อนแรงแบบไหนถ้าเกิดอ่อนเปลี้ยเพลียแรงเหมือนฉีดวัคซีนทั่วไปไม่ต้องกังวลค่ะ
ค่ะ
ประชาชนหลายท่านที่มาฉีดวัคซีนประมาณ30นาทีเขาบอกว่าตอนฉีดเสร็จเฮ้ยหมดแรงอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะดูอาการวัดสัญญาณชีพคนไข้ไปตลอดดูปริมาณออกซิเจนในเลือดนะคะแต่พอประมาณครบ30นาทีคนไข้จะเริ่มดีขึ้นอันนี้ไม่เป็นไรค่ะแต่เกิดกลับบ้านไปเอ๊ะมันชาตามปลายมือปลายเท้าผิดปกติเนี่ยค่ะผิดปกติแล้วต้องรีบมาโรงพยาบาลซึ่งอาการข้างเคียงที่ค่อนข้างรุนแรงและอันตรายค่ะก็จะมีอาการอ่อนเปลี้ยเพลียแรงมากขึ้นนะคะมีอาการปวดศีรษะมากนะคะมีอาเจียนมากกว่า5ครั้งนะคะ
อื
มีอาการเป็นลมล้มพับหมดสติดังนั้นหลังฉีดวัคซีนโควิดเนี่ยค่ะกลับไปที่บ้านต้องบอกคนที่บ้านนะคะว่าเฮ้ยเราฉีดวัคซีนโควิดมานะคะตัวเราแล้วก็คนรอบข้างหรือว่าผู้ดูแลก็จะได้ดูแลเราด้วยว่าเรามีอาการผิดปกติหรือเปล่านะคะแต่เกิดมีอาการนะคะโดยทั่วไปเกิดประชาชนฉีดค่ะเราจะให้โทรแจ้ง1669
ม ค่ะ ค่ะ อืม
เพื่อแจ้งเข้ากับส่วนกลางแล้วก็ไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดเพื่อทำการรักษา ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นผลข้างเคียงค่ะแต่ก็แพ้ได้ซึ่งอาการแพ้ที่สังเกตได้ง่ายเช่นผื่นขึ้นแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกอันนี้เป็นอาการที่สังเกตได้ง่ายนะคะถ้าเกิดมีอาการก็ให้รีบไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดเช่นเดียวกัน
อืม ค่ะ
แต่ถามว่า 24 ชั่วโมงไม่เกิดหลังจากนั้นเกิดได้ไหมก็มีคนไข้บางคนก็สามารถแพ้หลังจาก 24 ชั่วโมงได้ก็คือต้องระวังเอาไว้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ปกติแล้วก็ไม่น่าจะเกินประมาณ4วันงี้เปล่าคะพี่มากสุด
ค่ะ โดยทั่วไปอะค่ะ 24 ชั่วโมงถ้าเกิดจะเกิดอะมักจะเกิดแล้วค่ะแต่ถามว่ามีโอกาสแพ้วัคซีนหลังจาก
อ๋อ
24 ชั่วโมงไหมมีแต่ก็น้อยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เอาอย่างงี้ดีกว่าอยากจะให้พี่แนนเนี่ยสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนหน่อยดีกว่าเนาะในฐานะที่เป็นคนด่านหน้าเลยนะที่คอยมาดูแล
ค่ะ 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 ค่ะ
ประชาชนที่คอยมาฉีดวัคซีนตรงนี้จริงๆแอนว่าพี่แนนเห็นเคสเยอะมากๆในแต่ละวันเอาอย่างงี้ดีกว่าอยากจะให้พี่แนนเชิญชวนดีกว่าบอกกับประชาชนที่ตอนนี้อาจจะมีความกังวลในเรื่องของการฉีดวัคซีนหน่อยดีกว่าค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการฉีดมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น
ค่ะ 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 อา ค่ะ ค่ะ ค่ะการฉีดวัคซีน COVID-19 ค่ะก็คือการฉีดวัคซีนทั่วไปนะคะจริงๆการฉีดถามว่าดีไหมมันดีกว่าไม่ได้ฉีดอยู่แล้วนะคะการฉีดวัคซีนมันดีอยู่แล้วนะคะแต่การฉีดวัคซีน COVID-19 ไม่ได้การันตีค่ะว่าคุณจะไม่เป็นโรคโควิด -19 แต่ว่าการฉีดวัคซีน
อืม
COVID-19 มันจะเป็นการลดความรุนแรงของโรคนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นการเสริมภูมิให้กับร่างกายนะคะดังนั้นค่ะ การมาตรการการเว้นระยะห่างทางสังคม การล้างมือบ่อยๆ การใช้แอลกอฮอล์นะคะ หรือว่าการใส่หน้ากากอนามัยแบบพวกเราเนี่ยค่ะ ยังจำเป็นสำหรับทุกท่านนะคะ